สวัสดีค่ะ พามาชมต้นไผ่ยักษ์ปักกิ่งค่ะ พามาดูความสวยงาม ของลำต้นนะคะ แล้วก็ข้อ ปล้องของเขานะคะ ไผ่ตัวนี้ประโยชน์ใช้งานหลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน่อของเขานะคะ ที่สามารถทานได้แล้วก็ การนำไปทำเฟอร์นิเจอร์ค่ะ เพราะว่าไผ่ตัวนี้มีความแข็งแรงนะคะ มีความแกร่งในตัวของเนื้อไม้ แล้วก็ด้วยขนาดของลำที่ใหญ่นะคะ ก็ปล้องไม่ยาวมากค่ะ แต่ว่าแต่ละปล้องนะคะ เขาจะสวย แต่ละลำสวยมากค่ะ ตัวนี้ ก็คือลำใหม่นะคะ ส่วนมากจะเป็น ลำจากหน่อที่แทงขึ้นมาใหม่ในช่วงฝนที่ผ่านมานะคะ ของปีนี้เลย ลำใหญ่มากค่ะ ตัวของลำเขาจะเป็นแป้งนะคะแบบนี้ ตัวนี้ก็คือ อีกหนึ่งต้น พันธุ์นะคะของทางสวน วันนี้พามาชม ว่าลำของเขาสวย สวยจริงๆค่ะตัวนี้ เพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจหรือมีข้อมูลสอบถามนะคะ เกี่ยวกับต้นพันธุ์ไผ่ ของทางสวนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไผ่ยักษ์ปักกิ่งค่ะ ไผ่ซางมุนหรือว่าไผ่สายพันธุ์อื่นๆค่ะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์เบอร์โทรศัพท์ค่ะ 091 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวนค่ะ พี่ๆเพื่อนๆค่ะ สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ